ยกนิ้วให้เลยนะคะฝีมือตัวเองค่ะวันนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นของวันหยุด วันนี้ลิลลี่จะพาเพื่อนๆไปทำหอยทอดแบบง่ายๆกันนะคะ ไปดูวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยจ้าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูเครื่องปรุงและส่วนผสมของหอยทอดของลิลลี่วันนี้ ส่วนผสมที่สำคัญของเราก็จะมีอันนี้ลินซื้อแบบรวมนะคะ ถือว่าเป็นหอยทอดทะเลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วงอกที่ลินปลูกเองนะคะ อ่าใช้เวลาปลูกห้าวันก็ได้กินแล้วนะคะ ถั่วงอกที่นี่จะไม่มีขายในทุกฤดูนะคะ ถ้าเราอยากกินเราต้องซื้อถั่วเขียวมาเพาะเองค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีหอมนะคะ มีขึ้นช่ายค่ะ มีไข่ที่สำคัญมีไข่ด้วย และนี่ก็คือมีแป้งนะคะ นี่เป็นแป้งหอยทอดค่ะ อันนี้เป็นน้ำปูนนะคะ อันนี้เป็นน้ำปูนใสจ้ะ อันนี้พริกไทยนะคะ อันนี้คือซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสนิดหน่อยจ้ะ มีเกลือนิดๆนะคะ แล้วก็มีน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำซอสราดหอยทอดแบบง่ายๆนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มไก่กับซอสพริก เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้แป้ง อันนี้แป้งหอยทอดนะคะผสมแป้งหอยทอดลงไป ลินก็จะใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยนะคะ ก็จะใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ ลินก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้เราจะใส่ตามชอบเลยค่ะ เนี่ยลินใส่ลงไปนะคะ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็จะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่น้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสหรือว่าน้ำปูนแดงก็ได้ค่ะ เทผสมลงไปค่ะ น้ำปูนใสหรือน้ำปูนแดงนี่คะจะทำให้แป้งนะคะกรอบนาน ถ้าไม่มีน้ำปูนใสเราก็ใช้น้ำเปล่าก็ได้นะคะ เราผสมแป้งให้ละลายเข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะใส่ซอสลงไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนึงจ้ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่เครื่องนะคะ คือพวกกุ้งหอยปูปลาของเราลงไปค่ะ เราผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ แป้งหอยทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปไปถึงขั้นตอนการทอดจ้าแล้วก็ติดเตานะคะ ตั้งกระทะให้เดือด เราใช้น้ำมันพืชหรือน้ำมันมะกอกเทลงไปค่ะ นี่นะคะ หอยทอดที่เราผสมไว้เรียบร้อยแล้ว พอกระทะเริ่มร้อนเราก็เท เราก็ตักหอยทอดลงไปเลยจ้ะ อุ้ย เฮ้ย กระเด้งกระดอนกระดีกระดัง อ่า เทลงไปให้หมดเลยนะคะ อ่า เฮ็ดหอยทอดเธอแรกสิเป็นให้แม่ลิลีอยู่บ่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ขอให้เมนูนี้ผ่านนะคะ โอ้ยพึ่งติ่งเพื่อนดีกว่าเนาะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ลินก็จะใส่ไข่ลงไปสองลูกนะคะ เดี๋ยวลินจะลองพลิกดูนะคะ ชุบเออ เป็นไงบ้างหนออ่า หอยทอดเริ่มออกหน้าออกตา <laughs> เริ่มมีสีหน้าสีตาที่ดูดีแล้วนะคะ พอเราดูนะคะว่าแป้งเริ่มกรอบแล้วเป็นที่น่าพอใจดูสวยงามแล้วเราก็ จะเริ่มเอาถั่วงอกลงไปนะคะ อาจจะเละนิดนึงนะคะครั้งแรกในการทำแม่ลิลลี่คนเยอะเกินนะคะไม่เป็นแผ่นเลยค่ะแต่ก็นะอย่างว่าหลังจากนั้นนะคะลินก็จะใส่ถั่วงอก เนี่ยค่ะ ถั่วงอกปลูกเองอาจจะไม่สวยนะคะแต่ก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้ใส่ขึ้นช่ายกับหอมลงไปนะคะ เราก็ผัดให้ยุบนิดหน่อยนะคะปิดไฟได้เลยจ้ะ ผัดพอยุบยุบพอสลดสลดนะคะ อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานแล้วก็ทำน้ำจิ้มกันค่ะ หอยทอดอาจจะดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะคะแต่ก็อืมพอกินได้เนาะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มราดกันค่ะนี่หอยทอดของลิลลี่นะคะดูค่ะดูดูดู มาดูวิธีการทำน้ำจิ้มแบบง่ายๆของลินนะคะเราก็จะมีแค่น้ำจิ้มไก่เทน้ำจิ้มไก่นะคะลงไปประมาณนึงค่ะก็เทซอสพริกลงไปค่ะ ถ้ามันเหนียวหรือข้นเกินไปนะคะเราก็ใช้น้ำเปล่าเทลงไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำจิ้มหอยทอดของเราค่ะเดี๋ยวลินจะเอาไปราดลงบนหอยทอดของเราเลยนะคะเดี๋ยวเราไปลองทานกันเลยจ้า อร่อยนะคะ อืมทำครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเนาะรสชาติแล้วก็หน้าตาถือว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ลิลลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ลิลลี่ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ